ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่ติดถนนสุวรรณศรเส้นนี้เลยนะครับเส้นสามสามนะครับ ที่ดินตั้งอยู่อำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับติดถนนสุวรรณศร ด้านหน้าของบัตรนะครับที่บัตรถ่ายไปตอนนี้นะครับออกไป ตัวจังหวัดสระแก้วนะครับจากตรงนี้ไปตัวจังหวัดสระแก้ว ไม่ไกลนะครับแล้วก็ ไปตลาดวัฒนานครนะครับ จากตรงนี้ไป สี่แยกกบินบุรีเจ็ดสิบสองกิโลนะครับจากตรงนี้ไปนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองกิโลนะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือไปด้านนี้นะครับไปที่ ตลาด ตลาดโรงเกลือตลาดอรัญนะครับจากตรงนี้ไป ตลาดอรัญสิบเก้ากิโลนะครับตลาดโรงเกลือยี่สิบห้ากิโลนะครับจะเป็นสองตลาดนะครับ ไปด่านอรัญนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่ง ด้านขาขึ้นนะครับขาขึ้น ตลาดอรัญนะครับ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างร้อย ประมาณร้อยยี่สิบเมตรนะครับตั้งแต่ติดกับเพื่อนนู้นเลยนะครับแล้วก็ยาวมาอีก ติดกับรั้วของเพื่อนนะครับ ตรงนั้น แล้วยาวมาด้านฝั่งนี้นะครับมาประมาณนี้นะครับ นะครับหน้ากว้างประมาณร้อยสิบเมตรร้อยยี่สิบเมตรประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับก็คือป่าแปลงเนี้ยนะครับ ติดกับโรงงาน ซีแพคนะครับตรงนั้นเป็นโรงงานซีแพค นะครับเป็นโรงปูนซีแพคนะครับติด ขอบเขตเสาปูนของเราจะติดกับรั้ว รั้วของซีแพคเลยนะครับ แล้วก็ยาวมาอีกด้านหนึ่งนะครับ รูปแปลงนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับรูปแปลงเป็นแบบนี้เลย ถนนสุวรรณศรเส้นสามสามนะครับเราอยู่ด้านขาขาขึ้นนะครับขาขึ้น ไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับไปประเทศ กัมพูชานะครับ หน้ากว้างประมาณนะครับจากจากจากมุมเนี้ยมาหามุมเนี้ยนะครับประมาณสัก ประมาณสักร้อยร้อยสิบ ร้อยสิบเมตรนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไปก็คือ รูปแปลงโฉนดสองใบนะครับโฉนดสองใบรวมกันแล้วจะได้แบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ รวมกันแล้วจะได้แบบนี้เลยใบที่หนึ่งสี่ไร่สองงานนะครับ สี่ไร่สองงานกับอีก ห้าสิบแปดตารางวานะครับใบที่สอง ใบที่สองนี่สิบเอ็ดไร่ สามงานสี่ตารางวานะครับรวมแล้วได้สิบหกไร่ สิบหกไร่หนึ่งงานนะครับหกสิบสองตารางวานะครับ อยู่อำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ ห่างตลาดสระแก้ว จากตรงนี้นะครับไปตัวจังหวัดสระแก้วนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าสามสิบกิโลนะครับ นะครับจากตรงนี้ไปตลาดวัฒนานครก็ระยะทางไม่ไกลนะครับประมาณ ห้าหก โลเท่านั้นเอง นะครับ แล้วจากตรงนี้ไปที่ตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ ตลาดโรงเกลืออรัญไปอำเภออรัญญประเทศนะครับ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับจากตรงนี้ไป ตลาดอรัญแล้วก็ตลาดโรงเกลือนะครับเป็นสองตลาดติดกันนะครับ ไปตลาดอรัญนะครับระยะทางสิบเก้ากิโลนะครับสิบเก้ากิโลเท่านั้น แล้วไปที่ตลาดโรงเกลือนะครับก็ระยะทางยี่สิบห้ากิโลนะครับห่างกัน ระยะทางห่างกัน ห้าหก โลนะครับ ตั้งแต่แนวเสารั้วของเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ยาวมาอีกฝั่งนี้นะครับมามาถึงฝั่งนี้ก็ ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ ติดถนนสุวรรณศรนะครับขาขึ้นนะครับขาขึ้นไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไป ไปด้านนี้นะครับก็จะไป ไปแยก ตรงตลาดเอ่ออรัญนะครับก็จะไปบุรีรัมย์ตาพระยาบุรีรัมย์ไป ไปได้หมดเลยนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับไปได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้ามาชมพื้นที่แปลงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสองร้อย สิบกิโลนะครับสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล ชลบุรีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโลนะครับแล้วก็ฉะเชิงเทรา ถ้าท่านเดินทางมาจากฉะเชิงเทราหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากจันทบุรีหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ อยู่แนวทางตรงนะครับรถวิ่งค่อนข้างจะเร็วนะครับตรงนี้นะครับอยู่แนวทางตรงเลยนะครับ แนวทางตรงนะครับ ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมันนะครับทำเป็นปั๊มน้ำมันก็ได้นะครับทำเป็นโกดังพักสินค้า นะครับ เพื่อจะเข้าขนเข้า ไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ จากตรงนี้นะครับไปถนนตัดใหม่นะครับถนนตัดใหม่ที่ตัด ตัดจากถนนเส้นสามสามเนี่ยนะครับไป เข้าไปที่ ตลาดนะครับไอตลาดไอปอยเปตเลยนะครับ ไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับเราวิ่งไปประมาณสัก ประมาณสักสองกิโลนะครับแล้วเราก็เลี้ยว จะมีทางตัดนะครับสายเอเชียนะครับตัดขวามือไปแล้วก็วิ่งเข้า วิ่งอ้อมตลาดนะครับตลาดโรงเกลือนะครับวิ่งอ้อม นะครับเป็นสายเอเชียนะครับสายตัดใหม่นะครับจากตรงนี้ไปสองกิโลนะครับไม่ไกลนะครับ นะครับเป็นแนวทางตรงเลยนะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ นะครับ จากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีเจ็ดสิบสองกิโลนะครับ สิบหกไร่นะครับสิบหกไร่หนึ่งงาน ราคานะครับราคาเจ้าของตั้งไว้ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ สองล้านหนึ่งแสนนะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้ไร่ละสองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างนะครับ จะต่อรองมาคุยกับทางเจ้าของได้เลยนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับพิกัดทางอากาศหรือว่า ตำแหน่งที่ดินนะครับก็ทักไลน์เข้ามานะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วคุยกับทาง คุณพี่เจ้าของได้เลยนะครับสิบหกไร่ สิบหกไร่หนึ่งงานหกสิบสองตารางวานะครับ อยู่อำเภออรัญนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับอยู่อำเภอวัฒนานครนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ติดถนนสุวรรณศรเลยนะครับ ที่ดินก็นะครับที่ดินก็จะมีการ ต่ำกว่าถนนนะครับก็จะต่ำกว่าถนน ประมาณสักเมตรกว่าๆเลยนะครับ เพราะว่าบัตรยืนตรงนี้ดูดูจากระยะแล้วน่าจะ น่าจะต่ำกว่าถนนประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับแต่ก็เป็นที่เสมอนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ นะครับก็ต้องปรับถมตกแต่งเอาเองนะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ นักลงทุนหลายๆท่านนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็เข้ามาชมได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับวันนี้บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง นะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่แปลงสิบหกไร่หนึ่งงานนะครับทางคุณพี่เจ้าของฝากมานะครับ ราคาไร่ละสองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ สองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ราคานี้เป็นราคาพร้อมโอนทุกอย่างนะครับไร่ละสองล้านหนึ่งแสนบาททางเจ้าของตั้งมาแบบนี้นะครับก็คุย ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ